สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนมื้อนี้ที่ชมรมเฮามีกิจกรรมพิเศษเนาะค่ะเนาะคุณหมอออกมาค่ะ
ไข้หวัดใหญ่
คุณหมอออกมาฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ค่ะ อนามัยกันตรัตออกมาบริการชมรมผู้สูงอายุวัดลานบุญนะคะพี่น้องเดี๋ยวนี้ว่าจะตั้งกล้องให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะคะเด้อเข้าแถว ฉีดวัคซีนกันค่ะ วัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ จากอนามัยกันตารัตค่ะ มาชมรมผู้สูงอายุวัดลานบุญค่ะพี่น้อง FC อย่ามาตั้งกล้องไว้เด้อค่ะเด้อ ออกกำลังกายเสร็จคุณหมอมา ฉีดวัคซีนค่ะ
นี่ไงจะไปฉีด ปีที่แล้วฉีดแล้วไง
รอนะคะ รอคิวค่ะ รอคิวค่ะ FC เราไม่ถึงแต่เขาจะฉีดให้ไหมลุ้นกันค่ะลุ้นค่ะ ยายวาดยังไม่ถึงแต่ยายวาด เป็นความดันกับไขมันค่ะพี่น้อง แต่เขาจะฉีดให้ไหม ลองดูลองดู รอลุ้นค่ะ รอลุ้นค่ะ เขาจะฉีดให้อายุ65 ปี รอลุ้นนะคะ
ทีหลังมาเดี๋ยวเราไปไม่ได้เนาะ
เดี๋ยวรอลุ้นนะคะ FC รอลุ้นค่ะ รอลุ้นว่าจะได้ไหม บรรยากาศสดชื่นนะพี่น้องปลอดโปร่งดีค่ะโล่งดีค่ะ รอลุ้นนะคะสวผู้สูงอายุ65ขึ้นไปฉีดฟรีค่ะ อนามัยกันตรัสมาบริการค่ะพี่น้อง
น้อง67แล้วนะ
อะไรพี่67แล้วเหรอ พี่67เหรอ
จ้ะ
เหมือนเด็กเลยอ่ะ
เหี่ยวไม่เหี่ยวแล้วโดน อะไรด้วย นี่ไงหนูดูอายุ น้องไงดู ให้น้องอาดดู
โอ้ย 67เหมือนเด็กเลย อยู่ที่จิตใจนะคนเรานะ
สาว
ตัว เท่าไหร่
57
นี่แก่เดือนแก่5 เดือน อ๋อ ไอ้น้องคนนั้นอ่ะที่อยู่โรงเรียนเนี่ยไอ้น้องอะไรนะ รุ่นเดียวกันเหรอ ใครตัวเตี้ยๆที่เต้นอยู่ตรงเนี้ย
ไอ้ต้อยก่อนกว่า2
ก็
ปี
เหรอ ไอ้ต้อยเป็นน้องเหรอ เหมือนรุ่นเดียวกันเลย มุมนี้ได้ไหมคะสว่างไหมคะยายว่าเก็บภาพบรรยากาศฝากพี่ตอนนอกนะคะเด้อ หางานส่งเจ้านายค่ะอันนี้เป็นงานที่คุณหมออนามัยกันตรัสออกมานะคะเนาะออกมาที่ชมรมค่ะ มาบริการฉีดวัคซีนผู้สูงอายุไข้หวัดใหญ่ค่ะพี่น้อง ไข้หวัดใหญ่นะคะออกมาบริการที่ชมรมเลยค่ะ อายุ65ปีฉีดฟรีค่ะทุกท่านทุกคน แต่ต่ำกว่า65ต้องมีโรคประจำตัวนะคะ ใครมีโรคประจำตัวฉีดได้ค่ะเดี๋ยวยายวาดจะไปถามว่า ความดันไขมันฉีดได้ไหม ยายวาดก็อยากฉีดนะคะถ้าฉีดไม่ได้ก็ ยายวาดก็นัดหมอแล้วแหละค่ะเดือนหน้าจะไปเช็คสุขภาพชุดใหญ่เลย แต่ยายวาดอยากฉีดของฟรีใครๆก็อยากได้ใช่ไหมคะ บริการฟรีบริการฟรี วัคซีนไข้หวัดใหญ่ค่ะ ที่ชมรมของเรานะคะเนี่ยค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ หลังจากเลิกออกกำลังกายแล้วค่ะพี่น้อง หลังจากเลิกออกกำลังกายแล้วคุณหมอเข้ามาก็จะรอนะคะ รอค่ะรอค่ะรอค่ะ คนที่ฉีดแล้วก็กลับกันแล้วนะคะอย่าว่าเก็บภาพบรรยากาศ ฝากพี่ตอนน้องส่งงานจักบาทก็นะคะพี่น้องเนาะ ชมบรรยากาศคุณหมอออกมาบริการจะได้ไหมจะได้ไหม จะได้พอส่งงานไหมวันนี้ ดูนะคะ เดี๋ยวยายวาดไปถามดูค่ะ ยายวาดจะไปถามดูว่ายายวาดจะได้ไหมมาลุ้นกันค่ะ
พี่แป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บ เดียวหายแต่หนูเป็นคนแพ้นะไปดูนะพรุ่งนี้หนูจะแจกเพื่อนเพราะหนูเป็นคนแพ้ ถ้าพี่ฟังนะถ้าคนไม่แพ้นะจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยจะน้อง เป็นโรคอะไรที่แบบเหมือนกับโรค โดนหน่อยมันจะโรค ข้างหนัก ใช่พี่เราไปดู
เดี๋ยวยายวาดลงไปถามดูก่อนนะคะ ว่าจะได้ไหม เดี๋ยว อยู่เงียบๆก่อนนะคะ เดี๋ยวยายวาดไปถามคุณหมอดูก่อนว่ายายวาดจะได้ฉีดไหมคะ FC นะคะ ทุกท่านทุกคนจอดไว้ก่อนนะคะ
พี่
รอก่อนค่ะ รอก่อนนะคะ ยังไม่ได้เลยค่ะ ต้องให้คนที่ สูงอายุ 65 ฉีดให้ครบก่อน ถ้าเราฉีด 3 สายพันธุ์นี้ได้ แต่ว่าถ้าเอาครบมันจะต้องรอนะคะ เพราะว่า อายุเรายังไม่ถึง 65 นะคะ เราต้องรอค่ะ รอให้เหลือก่อนค่ะ รอสักครู่นะคะ ของฟรีต้องรอหน่อยนะคะ FC
พี่ต้องมารับ
พี่ แก้วฉีดแล้วเหรอ
ฉีดแล้วนะฉีดก้อนหมู
พี่
ยังไปได้ยังไหนกินไหนก้อนหมู
ว่าเฮ้ยก็ดีแหละ เฮ้ยพี่แก้วดีนะแข็งแรงพอ
ฉีดแล้วล่ะ
นี่ป้าอ้วนเราฉีดแล้วใช่ไหมคะ
ฉีดแล้วค่ะ
มีอาการเป็นยังไงบ้างคะ
อาการปกติ
ปกติใช่ไหมคะ
จ้า
ดีใจด้วย
น้ำไปฉีดไป
ยังเลยเขาให้ยาให้คนสูงอายุ
อ๋อให้เขาเยอะก่อนหนูเป็นเด็กหนูไปที่หลังนะคะ
เราเป็นเด็กวัยรุ่น เราวัยรุ่นเราต้องรอ
ไปดูที่หนูเนี่ยไปดูที่คุณหมอเหลือยาให้เด็กๆไหม
เราวัยรุ่นหน้าแก่เรารอก่อน
นี่ นะ ไปเมืองบ้าน
รุ่นหน้าแก่ใช่ไหม
คุณหมอคะเด็กๆอย่าฉีดยา
คุณหมอบอกว่ารอก่อน
เด็กๆหมอคะ เด็กๆยังไม่ได้ฉีดยาเลย
ถ้าไม่อายุเท่านี้ก็มากันบึมเลย
คุณหมอบอกว่าให้สว 65 ก่อนใช่
นางทายทางบุญติ
พี่ต้องไปยืนด้านโน้นเข้ากล้องถ้าพี่อยากเข้ากล้องพี่ต้องไปยืนกับคุณหมอ เขาเก็บภาพคุณหมออยู่
ยืนตรงไหนคะ
นู่นแหละที่คุณหมอ
สวัสดีค่ะ
นี่ไง
วันนี้ชมรมวัดลานบุญนะคะมาออกกำลังกายค่ะแล้วก็มา
พี่แก้วของเราพี่แก้วของเราสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ฉีดใช่ไหมคะ
พี่แก้วของเรา
นี่ค่ะคุณหมอ
ดาว TikTok นะคะพี่แก้วของเราดาว TikTok ค่ะพี่น้อง
น้อง17เอ้ย16 17
<laughs> ดาว TikTok นะคะช่องฟ้าค่ะ
ฉีดให้หมดอายุเท่าไหร่เอ่ย
อายุ16ยังฉีดไม่ได้
7ค่ะ
<laughs> อุ้ยมีแต่หนูตัวเล็กๆ
เด็กๆค่ะ
มีแต่หนูตัวเล็กๆน่ารักน่ารักค่ะ
สวัสดีค่ะ
น่ารักทั้งนั้นเลยสวของเรา เสียงดังหน่อยนะคะทุกท่านทุกคนสวของเราชอบสนุกค่ะพี่น้อง ถ้ามาตรงนี้คือหาความสุขใส่ตัวเองมาสนุกนะคะอย่าซีเรียสนะคะสวชมรมนี้จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง ชมรมรักสนุกรักสุขภาพค่ะ รอก่อนค่ะรอก่อน
จ๋านางกลับมาได้ยัง พี่ กลับมาได้ยังพี่
รอก่อนนะคะ
นะไปยังไหนบ้าง
ก็เดี๋ยวกลับ ก็รอก่อน
ไม่ก็คือเตอร์เดินลงไป
รอรับยาก่อน อาจารย์ของเราก็เข้าไปแล้วอาจารย์ สอนเต้น
เด็กเหรอ
อาจารย์สอนเต้นอาจารย์ขวัญใจวิชัยดิ
บ๊ายบาย
สรุปแล้ว คุณหมอไม่ฉีดให้เหรอ ค่ะทุกวันค่ะมีทุกอย่างค่ะพี่น้อง มีทุกอย่างนะคะอยากได้อะไรมีหมดค่ะ เราเดินมากับป้าอ้วนค่ะ ป้าอ้วนเขาได้ฉีดยาวัคซีนยายหวาดว่าได้ฉีด สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทำอะไรคะ ทำอะไรคะ
เอาข้าว2 โลจ้า
ป้าอ้วนซื้ออะไร
ข้าวสาร
ซื้อข้าวสารข้าวเหนียวหรือข้าวเจ้า
ข้าวสวย
ข้าวสวย เขาไม่ได้ซื้อข้าวนะเขากินข้าวมาจากบ้าน เพราะว่าให้เขาทำนาแล้วก็เอาข้าวมากิน ทำอะไรคะน่ารักจุงเลย น่ารักจุ
เอากิโลคะ
ง
เอา2 โล
อ้วนซื้อข้าวอ้วนซื้อข้าว มีทุกอย่างค่ะพี่น้องในร้านนี่มีทุกอย่างอย่าว่าจะซื้องาดำค่ะ เดี๋ยวอย่าว่าเอางาดำถุงนึงนะคะ งาดำงาดำค่ะตรงนู้นงาดำ อย่าว่าพามาเดินตลาดเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ออกจากชมรมมาแล้วมาต่อตลาดเด้อพี่น้องเด้อเก็บภาพบรรยากาศฝากพี่ตอนน้อง ภาพบรรยากาศในตลาดสด วัดลานบุญค่ะพี่น้อง น้องแมวก็น่ารักน่ารักเนี่ย ไปแล้วยายวาด พาชมบรรยากาศในตลาดก่อนนะคะ เก็บภาพบรรยากาศฝากพี่ตอนน้องให้มันจบคลิปพี่น้อง ให้มันได้งามทรงเจ้านาย มีทุกอย่างค่ะพี่น้องถ้าเราไม่อยากเข้าไปในห้างเราก็ซื้อ ง่ายๆสบายๆบางนี้แหละค่ะพี่น้องมีทุกสิ่งทุกอย่างมีให้เลือกทุกอย่างทุกรายการ ข้าวสารอาหารแห้งครบเบิดค่ะพี่น้องของเล่นเด็กเล็กเด็กน้อยมีหมดค่ะพี่น้อง มีทุกอย่างค่ะพี่น้องในตลาด อันนี้คือตลาดวัดลานบุญค่ะ ถ้าเราไม่อยากเข้าห้างเราก็มาตรงนี้ได้เลยนะคะมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะของใส่มีเบิดทุกอย่างค่ะพี่น้อง ของใช้มีทุกอย่างอันนี้ก็เป็นร้านข้าวค่ะพี่น้อง ร้านข้าวสารมีทุกอย่างเลยค่ะ มีหวดมีหมอมีกล้องเขามีทุกอย่างเลยค่ะพี่น้องเด้อ ครบหมดเลยค่ะในตลาด ตลาดนะคะพี่น้องจะเอาเขาไม่เขาเก้าเขาดีเขาบ่ดีมีเบิดทุกยี่ห้อทุกราคา มีทุกสิ่งทุกอย่างนะคะพี่น้อง ของเขางามงาม หวดหมอมีเบิดค่ะพี่น้อง สิ่งทุกอย่างในร้านครบ ข้าวหอมนิลข้าวหอมมีทุกอย่างค่ะพี่น้อง จะเอาแบบไหน มีหมดนะคะในตลาด ตลาดที่ยาบาดยางผ่านเสมอเสมอเสมอยาบาดบ่ได้ไทยพ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะคะเนาะ นี่คือตลาดสดวัดลานบุญค่ะ ก่อนจะถึงวัดลานบุญเราก็จะแวะตลาดนี้ก่อนนะคะ จับจ่ายใช้สอยถ้าไม่อยากไปในห้าง ไม่อยากไปแมคโครไม่อยากไปใกล้ๆกันเราก็แวะตรงนี้ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คืออาหารแห้งค่ะ อาหารทะเลนะคะ อาหารทะเลค่ะ มีทุกอย่างค่ะ มีทุกอย่างค่ะพี่น้อง อาหารทะเลนะคะ ร้านนี้เป็นอาหารทะเลค่ะ มีทุกอย่างค่ะพี่น้อง ของทะเลของทะเลอยู่ที่นี่นะคะ ตลาดวัดลานบุญเนี่ย มีทุกอย่างเหมือนกันค่ะพี่น้อง ค่ะ ปลาหมึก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 ปลาแห้งมีหมดนะคะ วันนี้ว่า เก็บผ้ามาจากชมรมว่าได้คลิปก็เลยมาต่อ เอาตลาดใส่แล้วค่ะนะพี่น้องนะไปค่ะพี่น้องเดินต่อค่ะ เดินต่อนะคะ มากมายหลายอย่างค่ะพี่น้องใครจะเอาอะไร มีทุกอย่างค่ะพี่น้อง อันนี้คือตลาดสดค่ะ มีทุกอย่างค่ะพี่น้อง ขนมจีนค่ะพี่น้องขนมจีน ขนมจีนนะคะสวยๆค่ะพี่น้อง ขนมจีนขนมจีนเส้นใหญ่ๆสวยๆ ประเภทเส้นนี้มีทุกอย่างค่ะพี่น้องเส้นยัง นี่แหละค่ะพี่น้องแต่ถ้าว่าอยากเข้าไปในแมคโครเขาก็ซื้ออยู่ในตลาดนะคะเนาะ มีทุกอย่างค่ะ ในร้านก็จะมีทุกอย่างเลยค่ะ นะคะมีทุกอย่างค่ะ ขนมจีนสวยๆค่ะ ไปค่ะพี่น้องเดินต่อ มีทุกอย่างทุกอย่าง นะคะ มีทุกอย่างนะคะ ร้านขนมจีนค่ะ ขนมแป้งสดอะไรมีหมดค่ะพี่น้อง มีทุกอย่างมีทุกอย่าง ว่าถ้าเก็บภาพบรรยากาศในตลาดเด้อค่ะเด้อ ผักค่ะผักสดผักสดผักสด ตรงนี้ก็คือผักสดนะคะ จะเอาผักอะไรเราจะทำอะไร ประมาณนี้นะคะเนาะพี่น้อง ผักในตลาดค่ะพี่น้อง อยากกินผักอะไรบอกมาค่ะ กินผักอะไรดีคะ อะไรดีเนาะวันนี้กินอะไรดีเนาะยายว่ายังคิดไม่ออกเลยค่ะว่ายายว่าจะทำเมนูอะไร ทำเมนูอะไรดี คิดไม่ออกเลยค่ะ ผักสวยๆทำแกงอะไรคะพี่น้อง ทำแกงอะไรดีเนาะ คิดไม่ออกเลย ผักสวยๆค่ะพี่น้อง จะทำอะไรกินดีเนี่ย หาผักอะไรหาผักอะไร ทำแกงอะไรกิน ดูผักก่อนค่ะพี่น้อง ผักกันนะคะเนาะ ว่าจะไปทำอะไรกินยังว่าจะคิดไม่ออกเลยค่ะพี่น้อง คิดไม่ออกว่าจะกินอะไรดี เพื่อก็ซื้อผักอะไรเนี่ยเนี่ยร้านประจำค่ะพี่น้อง ร้านประจำนะคะเราจะซื้อตรงนี้แหละค่ะ คิดไม่ออกว่าจะซื้ออะไรไปทำวันนี้ สวยงามมากเลยค่ะ ชะอมเอาชะอมไปแกงอะไรดี ชะอมค่ะพี่น้อง ชะอมสวยๆค่ะ สวยไหมคะ ชะอมนี่กินแซ่บค่ะพี่น้อง ซื้อชะอมซื้อชะอมเอาชะอมดีกว่า ชะอมกับถั่วฝักยาวแล้วเอาอะไรผักอะไรอีก ผักอะไรอีกคะ ชอบกินผักอย่างเงี้ยค่ะพี่น้อง ความดันนะคะน้องนี่กินดีค่ะพี่น้อง ผักอะไรดีมะเขือทงมะเขือเทศมีหมดค่ะพี่น้อง ครบทุกอย่างอยู่ที่นี่นะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนทุกกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมคลิปยาบาทเลยค่ะเด้อมื้อนี้ยาบาทพายางตลาดค่ะออกจากชมรมแล้วมายางตลาดเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ กับภาพบรรยากาศผักสดสวยๆในตลาดค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมคลิปยาบาทเลยค่ะเด้อมื้อนี้มายางตลาดค่ะพี่น้อง ตลาดสดวัดลานบุญค่ะพี่น้องขอบพระคุณมากมายที่เข้ามารับชมค่ะอย่าลืมกดไลค์กด love กด Subscribe กดกระดิ่งดำเพื่อสิบ่พลาด คลิปต่อๆไปของยายวาดนะคะสวัสดีทุกท่านทุกคนทุกการรับชมค่ะพี่น้อง bye bye และสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ love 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 love